แล้วมีแมตช์ไหนประทับใจไหม
ตีคู่กับเวียดนามครับ
เอ้ยโห
แต่เรายกตัวพุ่งเข้าไปแล้ว
ไหนเราลองทำให้ดูดิไหนเราลองทำให้ดูดิ
ที่ไป ที่ไป
โอ้โหดิวตอนนี้ดิวนำไปแล้วครับนำไปแล้ว เอาปัดท่อล้มลงไปแล้ว ภารกิจท้าประลอง SPORTS HERO เฮ้ย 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 เฮ้ย
พี่ทำอะไรครับ
เอ้าไม่เห็นนะเนี่ยคนกำลังพายเรืออยู่มาถามทำอะไรอ่ะแล้วเราเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อผมนะครับ
เออ
เป็นโรคกระเพาะครับเป็นโรคกระเพาะครับ
จะพูดเพื่ออะไรต้องอย่ามาแทงต้องอย่ามาแทงด้วยพายเลยเออแล้วยังอีก
อย่างไรครับ
ยังไม่ช่วยยกอีก คิวจะแหกขาเนี่ย เดี๋ยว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 นี่ช่วยหรือจะฆ่าเนี่ย เฮ้ยพี่กำลังมีความสุขกับการพายเรือ
คนพายในน้ำครับ
เรือต้องไปพายน้ำ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเรามีความรู้ด้านเรือด้วยเหรอ
ผมเป็นนักกีฬาพายเรือครับ
ดีเลยพี่มาตามหานักกีฬาพายเรือคนหนึ่งเป็นระดับทีมชาติเลยนะ ไม่ใช่แค่ชาตินี้นะเป็นตั้งแต่ชาติที่แล้วเป็นตั้งแต่ชาติที่แล้ว
Okay.
จำได้ว่าเขาชื่อดิวอ่ะ
ดิวเหรอครับ
เออ
รู้จักครับผมนี่แหละครับ
เอ้ยอ๋อนี่คือดิว
ครับดูปากครับดูปาก
อ่ะดูป่ะ
ดิวดิวดิว
ดิว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ดิวดิวดิว
ถ้าดิวดิวงี้ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกต้องพูดว่า
ดิวดิว
ดิว โอ้โหนี่คือเรือที่เราใช้ซ้อมทั้งหมดเลยนะ
ครับ
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยมีลำไหนที่เราชอบที่สุดไหมลำไหนที่รักที่สุดไหม
รักทุกลำเลยครับ
รักทุกลำเลยเหรอกว่าจะหาเงินมาซื้อได้มันยากลำบากใช่ไหมล่ะ
ต้องรอเจ้าของเขาเผลอครับต้องรอเจ้าของเขาเผลอครับ
ตอนนี้ตำรวจรู้ยังฮะ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้เพราะถ้ารู้แล้วดิวจะต้องไปอยู่ที่
โรงพักครับ
โรงพยาบาล พูดถึงนะวันนี้พี่มานะยังไม่เห็นดิวอยู่กับผู้หญิงเลยอ่ะ
ทำไมครับ
อ้าวเนี่ยผู้หญิงมาจะยิงเรือไงเพราะเราเป็นผู้ชายพายเรือถ้าเจอผู้หญิงผู้หญิงยิงเรือไงเรือเราจะล่มเล่นไม่ได้ใช่ไหมงั้นพี่โดดน้ำ
เรือเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภทยังไง
ถ้าคายักครับก็จะมีประเภทเดี่ยว
อ่า
ประเภทคู่แล้วก็เรือทีมสี่คนครับ
อ่า เทคนิคในการพายเรือพี่อยากจะเช็คว่าชุดความรู้เทคนิคการพายเรือเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่า
นี่นี่พี่เรียนเรือมาด้วยเหรอครับ
เออ เอาโถพี่เรียนมาพี่เรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วพอพี่จบมัธยมต้นพี่ถึงเริ่มเรียนเทคนิคเสร็จแล้วเนี่ยพี่พี่ก็ไปเรียนเทคโนเทคโนเสร็จแล้วพี่ไปเรียนมหาลัยไปเรียนมหาลัยพี่ก็กลับมามีแฟนเป็นเด็กพาณิชย์
คนละเทคนิคคนละเทคนิคคนละเทคนิคแล้วครับพี่
ขอได้เทคนิคครับขอบคุณมากครับโอ้โหช่วยตบมุกได้
ครับ
นั่นนั่นคือ
รุ่นน้องครับ
รุ่นน้องเหรอพายเรือเล่นอยู่คนเดียวนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้รุ่นน้องเราเนี่ยช่วยเป็นสาธิตตามที่เราบอกเทคนิคการพายเรือหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้พูดไทยหรือว่าพูดพูดเขมร
พูดไทยครับคนไทยครับ
อ้าวเทคนิคเราต้องมีอะไรบ้างครับผมในการพายเรือ
การทรงตัวครับ
การทรงตัวเพราะว่าอันนี้นั่งลำบากมายากเลยนะ
ยากครับ
ยากเนาะ
ครับ
ถ้าคนไม่เป็นลงไปนั่งคว่ำไหม
คว่ำเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยโห
พยายามนั่งให้เข่ามันติดนะครับ
นั่งให้เข่าติดกันอ่ะนี่เบียวในนั่งเข่าติดกันแล้วก็
ครับ
ขายื่นไปข้างหน้า
ครับ
ข้างในมีระบบนวดขาอะไรมีไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะเป็นพายเรืออย่างเดียว
เอามือไปในน้ำแล้วก็ bye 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 อย่างเงี้ยครับ
bye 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 bye
เพื่อให้มัน balance เรือครับ
เอา balance เรือก่อน
ครับถ้าเรานั่งทรงตัวได้แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ใบพายครับ
อ่า อ่าเป็นมาใช้ไม้พายเรา
ต่อไปก็เป็นเทคนิคการพาย
อ่าเทคนิคการพายเลย
ครับ ให้เซตแขนไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ลง
ลวง
ครับแล้วก็ดึง
ดึงอ๋อนี่ไงมันจะ speed ขึ้นมาเลย
แล้วก็ขึ้นมาเซต ครับแล้วก็ขึ้นมาเซตแบบเดิม
เออ เซตใหม่ อีกฝั่งหนึ่ง ลง แล้วก็จ้วง อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วเทคนิคที่จะทำให้เราพายเร็วกว่าคนอื่นโดยส่วนตัวแล้วมีเทคนิคไหม
ต้องซ้อมครับแล้วก็พละกำลัง
พละกำลังตอนดึง
ของเรา ครับ
ตอนดึง
ครับ
ถ้าเรามีแรงดึงเยอะกว่าเรือเราจะพุ่งเยอะกว่า
ใช่ครับ
คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่าอย่างของดิวเองเนี่ยเข้ามาสู่โครงการ Sport Hero ได้ไง
ตอนไปแข่งกีฬาแห่งชาติครับที่
อืม
เชียงรายเกมได้เหรียญทองแดงมาครับ
โอ้ได้เหรียญทองแดงมามันมีความเปลี่ยนแปลงในการฝึกซ้อมเราเรื่องของตารางการฝึกมีการ fix ไหมหรือว่าเออเรื่องโภชนาการมีการดูแลกันเพิ่มเติมไหม
อาทิตย์หนึ่งถ้าเป็นช่วงเช้าก็เป็นจันทร์พุธศุกร์ก็จะเป็นวิ่ง
อ่า
แล้วก็อังคารพฤหัสเสาร์ก็เป็นเวท
อ่า
และช่วงบ่ายก็เป็นลงเรือหมดเลย
หลังจากเข้าสู่โครงการ Sport Hero มีรางวัลอะไรที่น่าภาคภูมิใจของเราที่เป็นความทรงจำของเราหรือว่าเป็นแมตช์พิเศษที่เราแหมประทับใจมากมีไหม
มีครับ
เออ
เป็น ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
อ่า
สนามหนึ่งที่กระบี่ครับ
อ่า
ได้เหรียญทอง เค วันแปดเมตร
เฮ้ย โอ้โหแล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีแมตช์เยาวชน
อืม
เยาวชนแห่งชาติที่บุรีรัมย์
อืม
ได้มา สามทองกับอีกหนึ่งเหรียญเงินครับ
อืมแล้วมีแมตช์ไหนประทับใจไหมแบบเล่าให้ฟังเลยจังหวะจะเข้าเส้นชัยตอนนั้นมันเบียดกันมีไหมมี
น่าจะเป็น
action ไหม action
Southeast Asia ครับ
เฮ้ยไปแข่ง Southeast Asia
ครับ
ประเทศอะไร
ที่ไทยเนี่ยนะครับ
อ๋อแต่ว่าเขามาแข่งที่บ้านเรา
ครับตีคู่กับเวียดนามครับ
เอ้ยโห แล้วตะโกนไปไหมงองแงมเนี่ยหนูงง
ตีคู่กันมาเลยครับไม่รู้ว่าใครได้แต่เรายกตัวพุ่งเข้าไปเลยครับ
ไหนเราลองทำให้ดูดิ
ที่ไป ที่ไป
เอาล่ะในเมื่อมีทักษะเทคนิคดีแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดิวนะในการท้าประลองกันซะหน่อยแต่จะไม่ใช่เรือหน้าตาปกติที่พายแน่นอนแต่ว่าเราโอเคไหม
โอเคครับครับ
เราเข้าสู่ภารกิจท้าประลอง SPORTS HERO ไปดิไปดิ ภารกิจท้าประลอง SPORTS HERO ของเราในวันนี้กับเกมแข่งพายอะไรพายเรือจ้า กติกาง่ายมากๆเลยครับมีเรือเป็ดกับเรือยูนิคอร์นโดยดิวนั้นจะขึ้นเรือยูนิคอร์นครับส่วนแจ็คไรเดอร์นั้นจะขึ้นเรือเป็ดครับแข่งกันพายออกไปโดยที่แจ็คไรเดอร์นี่มีไม้พายแต่ว่าดิวเนี่ยใช้มือพายออกไปครับพายผ่านทุ่นต่างๆไปเรื่อยจนไปถึงธงที่ปลายทางครับใครเด็ดธงออกมาได้ก่อนคนนั้นชนะไป แน่นอนนะฮะการแต่งกายของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์เราก็พร้อมอยู่แล้วเรือที่เราจะใช้เป็นยานพาหนะวันนี้นะครับก็คือเรือเป็ดเหลืองและเรือยูนิคอร์นนั่นเองคนแพ้ถูกลงโทษนะ
โอเคครับ
คนแพ้ต้องทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรครับ
ต้องสูบน้ำทั้งบึงเนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่แห้ง
ไม่ไม่น่าไหวครับไม่ไม่น่าไหวครับ
ไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วไป ไปรอพี่ด้วยไอ้ดิวไอ้ดิวรอพี่ด้วยเอาละครับแข่งกันพายไปแล้วครับแข่งกันพายครับโอ้โหดิวตอนนี้ดิวนำไปแล้วครับนำไปแล้ว เอาปัดท่อล้มลงไปแล้วโอ้ย ล่วงแล้วล่วงแล้วโอ้ยโดนหน้าเต็มกำลังโดนหน้าเต็มกำลังโดนหน้าเต็มกำลังไอ้เสา แจ็คไรเดอร์ตามเข้าไปครับตามเข้าไปทำอะไรตามเข้าไปซ้ำ <laughs> บ้าบอจริงเอาละครับดูที่ว่าใครจะเด็ดธงได้ก่อนใครจะเด็ดธงได้ก่อนทุกคนเอาใจช่วยนะครับ ล้มลงไปแล้ว โอ้โหดิวพยายามขึ้นยูนิคอร์นส่วนแจ็คไรเดอร์พยายามจ้วงครับเอาละครับตอนนี้ใครถึงธงก่อนและในที่สุดในที่สุดในที่สุด สรุปผลการแข่งขันครับแหมชัดเจนเหลือเกินครับแจ๊ค ไรเดอร์ใช้ทั้งความสามารถและความโกงที่มีอยู่ครับเอาชนะน้องดิวไปได้เด็ดธงมาได้ก่อนเป็นผู้ชนะไป เอ็งไม่ดีใจพี่เหรอ
ดีใจครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากว่าแต่เป้าหมายในการเป็นนักกีฬาของเราก่อนดีกว่า
อยากไปซีเกมสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
อ๋ออยากไปซีเกมตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ครับ สิบเจ็ดครับ
เฮ้ยสิบเจ็ดเองเหรอ
ครับ
อุ้ยมีเวลาอีกเยอะเลยคิดว่าน่าจะเอาเหรียญทองกลับมาได้
น่าจะได้ครับ
มีประเทศไหนที่น่ากลัวไหม นอกจากเวียดนามที่เราเคยแข่งที่เคยเอาชนะเขา
น่าจะอินโดครับ
เออตอนนี้ทางอินโดดูอยู่คุณมีอะไรอยากจะบอกเขาครับ
ถ้าผมได้ไปซีเกมก็เตรียมรับมือดีๆนะครับ
เน่เน่ถ้าน้องๆที่มีความฝันตั้งใจอยากจะเป็นนักกีฬาแบบ ระดับเราบ้างเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้าง
ต้องขยันซ้อมครับพัฒนาตัวเอง
อ่า อ่า
แล้วก็ฟังโค้ช
อ่า
แล้วก็ปฏิบัติตามที่โค้ชบอกครับ
นี่นะก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้
ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นช่องทางออนไลน์นะครับของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเอ่ยนะครับหรือว่าสมาคมกีฬาต่างๆอย่างเรานี่อยู่สมาคมนะฮะ
เรือพายครับ
สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผมสามารถติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราได้เลยนะครับผมส่วนแน่นอนครับตอนนี้ได้เวลาของลงโทษ เขินเลยเอาอย่างนี้ วันนี้เรื่องการลงโทษ พี่ไม่เอาเราขี้เหร่หรอก
ครับ
พี่จะต้องทำเราให้ดูดีเพราะว่าเราท้าทางด้านของเออเพื่อนๆสมาชิกซีเกมของเราแล้ว
ครับ ครับ
เราจะต้องไปพร้อมความสามารถและความดูดีของเรา
ใช่ครับ
อ่าดาราเอ่อหรือว่าผู้มีชื่อเสียงคนไหนเราชื่นชอบเป็นพิเศษอยากจะหน้าคล้ายเลยไหมมีไหม
เอาดูดีกว่าพี่ก็พอแล้วครับ เอาดูดีกว่าพี่ก็พอแล้วครับ
ลองก่อนเผื่อไม่ชอบเผื่อไม่ชอบอืม โอ้โหเนี่ยสุดยอดไงชอบไหมสีนี้
ชอบครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
เอ้ยพี่บอกแล้วว่าเราต้องถูกใจพี่เลือกเองกับมืออ่า เดี๋ยวเติมนิดเติมอีกนิดเติมอีกนิด
ชอบชอบอยู่ครับ
ชอบอยู่นะ เฮ้ยแล้วบล็อกสีตาต้องมีไหม
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วผู้ชายที่ทาปากสีแดงรู้สึกไงบ้าง
อันนี้ไม่ไม่ตอบดีกว่าครับ
ถามที่อินโดดีว่าผมหล่อไหมครับ
ผมหล่อไหมครับ
ภารกิจท้าประลอง SPORTS HERO